รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today วันนี้เรามาที่บ้านณรา วงแหวนรามอินทราเราก็จะมาพูดคุยกับคุณองคฤทธิ์พรหมโยธีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทณวรางแอสเซทจำกัด บ้านณราความสุขเริ่มที่บ้าน พบกันช่วงหน้าครับ
เอ โอ ที ผู้บริหารสนามบินหลัก หก แห่งในประเทศไทย เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการในฐานะประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริการที่สะดวกสบายและมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และเราพร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute. Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทย เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ณรีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เรามาที่บ้านณราความสุขเริ่มที่บ้าน วงแหวนรามอินทรานะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับคุณองคฤทธิ์พรหมโยธี ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ บริษัทณวรางแอสเซทจำกัด วันนี้คุณองคฤทธิ์อยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ที่ตั้งวันนี้มาเยี่ยมถึงโครงการเลยนะครับ
อืมครับผมยินดีต้อนรับครับ
ทีนี้โครงการสวยมากครับนะฮะมีทั้งหมด สิบแปด หลังถูกไหมฮะ
ครับผม
อยากจะทราบที่มาก่อนรายละเอียดโครงการเป็นไงครับ
วันนี้สบายๆนะฮะ
ครับครับ
พามาเยี่ยมชมบ้าน
ครับ
ของเราอ่ามันเป็นโครงการที่เราพัฒนาขึ้นจากที่เราทำอ่าอาคารชุดมาสักพักหนึ่งละ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนอ่าแนวคิดในการพัฒนาโครงการเราเลยมาดูอ่าเป็นบ้านจัดสรร
ครับ
นะครับก็มาได้มาได้ที่ดินแปลงนี้อยู่ฝั่งเหนือของกรุงเทพนะครับอยู่บริเวณอ่าวงแหวนรามอินทราที่มุ่งหน้าไปทาง ขึ้นเหนือ
ครับ
นะครับ โดยศักยภาพที่ดินด้วย location ที่ติดถนนและสามารถเข้าออก
ครับ อืม
อ่าเข้าตัวเมืองกรุงเทพก็ง่าย
ครับ
กับบริเวณรอบๆที่เป็นที่อยู่แถวนี้ก็เป็นชุมชนที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับเราก็เลยคิดว่าเออตรงนี้เป็นน่าจะเป็น
ครับ
location ที่เหมาะกับสิ่งที่เราอยากจะทำ
ครับ อืม
ครับก็เลยพัฒนามาเป็นหมู่บ้าน สิบแปด หลังนะครับก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เออออกจะพูดว่าเล็กก็ได้นะครับแต่ว่าในความเล็กของมันเนี่ยก็มีมีเป็นสัดส่วนที่ที่เราออกแบบให้ลูกค้าได้อยู่สบายอยู่ได้จริงครับ
ครับ ครับ จริงๆ คอนเซปต์ของนวรางแอสเซทเราก็พัฒนาโครงการที่มันเชิงคุณภาพอยู่แล้ว
ครับ
ไม่เน้นปริมาณถูกไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้การเดินทางก็สะดวกสบายนะ
ใช่เขาอ่าถ้าจากวงแหวนรามอินทราเนี่ยเราวิ่งเข้าไปทางถ้าวิ่งคู่ขนานก็จะไปทางแฟชั่นไอแลนด์
ครับ
มุ่งหน้ามินบุรีได้นะครับถ้าอ้อมกลับไปทางอ่าทางด่วนศรีรัตน์
อืม ครับ
ก็เชื่อมต่อกับทางด่วนพระรามเก้าก็สามารถเข้าสู่ตัวกรุงเทพได้สะดวก
ครับ
ครับผม
ทีนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยจุดเด่นที่เห็นที่แตกต่างจากหมู่บ้านข้างเคียงก็คือเราเป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นถูกไหมฮะ
ครับอ่าก็ตอนตอนเริ่มทำโครงการเนี้ยเราก็หาข้อมูล กันเยอะ
ครับ
มากนะครับก็พยายามจะ ทำอะไรที่ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีกว่าว่า
ครับ
ซื้อบ้านเราหนึ่งหลังแล้วเนี่ยสามารถอยู่ได้
อืม
กันทั้งครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่
ครับ
จุดประสงค์หลักเลยคือเราอยากจะทำบ้านให้ ให้คนสามารถอยู่ได้หลายๆช่วงอายุคน
ครับ
เพราะเรามองว่าโอเคบ้านที่เราขายอยู่เนี่ยราคาก็ อาจจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแพงนิดนึง
อืม
นะครับซึ่งราคาเนี้ย สำหรับหลายๆครอบครัวก็เป็นเป็น lifetime saving
ครับ
นะครับอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่ที่สะสมเงินมาแล้วจะมาซื้อบ้าน เราก็อยากให้บ้านหนึ่งหลังเนี่ย สามารถอยู่ได้ หลายหลายๆช่วง ของอายุเขา
ครับ
เราก็มองว่า ถ้าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของของตัวเอง
ครับ
ได้ในตามอายุของผู้อยู่อาศัยจากตอน เป็นมีลูกลูกเด็กๆอาจจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในชั้นสอง
ครับ
พอโตขึ้นมาพออีกสิบปีข้างหน้า ลูกก็สามารถมีอยู่ชั้นสามหรือต่อเติมบ้านออกมาได้หลายๆหลายรูปแบบ
ครับ
ตามความประสงค์ของผู้อยู่อาศัย
นั่นแสดงว่า concept ที่เราวางไว้เนี่ยเผื่อระยะยาวด้วยถูกไหมฮะไม่ต้องคือคือบางบางโครงการเนี่ยอาจจะอยู่อยู่สักระยะห้าปีสิบปีเนี่ยพอครอบครัวขยายขึ้นก็ต้องย้ายบ้านถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
อันนี้เรามองระยะยาวเลย
ใช่ใช่
นะครับทีนี้ทราบว่าบ้านเนี่ย มีอยู่สองแบบยังไงฮะ
ก็จริงๆก็ค่อนข้างก็คล้ายกันนะครับเพียงแต่ว่าอ่าอ่ามันเป็นเรื่องของทิศทาง
อืม
ของบ้านด้วยตอนนี้อ่าบ้านเราอ่า facing เหนือใต้
ครับ
นะครับอ่าหลังที่เราอยู่เนี่ยอ่าหันหน้าไปทางทิศใต้แต่อีกฝั่งหนึ่งหันหน้าเข้าทิศเหนือซึ่งอ่าการใช้งานของบ้านก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็เน้นเรื่องการระบายอากาศภายในบ้านเรื่องอ่าทิศทางแดดลมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบ้านก็จะมี
อืม ครับ
ถ้าเป็นภาษาทั่วไปก็คือ minor change
ครับ
แต่โดยโดยโดยรูปแบบของบ้านเนี่ยเราออกแบบให้ให้ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันคือบ้านที่สามารถปรับเปลี่ยนได้
ครับ แบบบ้านเข้ามาเนี่ยเหมือนออกสไตล์ยุโรปนะฮะเป็นยังไงครับ
ครับผมก็เป็นเป็น modern European นะที่ที่เราวาง
ครับ
concept กันไว้ นะครับแต่ตัวบ้านเนี่ยคือ
อืม
เราคิดเผื่อไว้ให้แต่ว่าไม่ก็อยู่ที่อยู่ที่ลูกอยู่ที่ลูกค้าว่า
ครับ
จะอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนนะครับอย่างบางส่วนเราส่วนหลังคาเนี่ยเราก็ทำขอบผนังซ่อนไว้ให้ถ้าลูกค้าอยากจะติด แผงโซล่า
ครับ
โซลาร์เซลล์ไว้ที่ที่ตัวหลังคา
ชั้นสามถูกไหมฮะ
ก็ส ใช่ก็สามารถติดได้ได้ได้ง่ายเลยเพราะแล้วก็ไม่ไม่รบกวนสายตาว่า
อืม ซึ่งชั้นสามเท่าที่เห็นขึ้นไปดูกับคุณองคลิตเนี่ยมันจะเป็นเป็น
ครับ
terrace ยื่นออกไป
อ่านั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราเราออกแบบไว้เผื่อ
ครับ ครับ
เผื่อ ต้องการขยายพื้นที่ก็สามารถทำได้ตอนนั้นเป็นเป็นระเบียง
อืม สเปซก็กว้างเหมือนกันนะตรงนั้น
ใช่ตอนนี้อ่าถ้าเห็นในภาพอ่าสื่อโฆษณาของโครงการเนี่ย
ครับ
อ่าทีมงานเขา อ่าสนุกกับการที่ที่เราเรียกว่าเป็น sky bar
อืม
จริงๆมันเป็นระเบียงครับแต่ว่าตอนนี้เราเราทำให้บรรยากาศให้เป็นเหมือนเหมือนที่พักผ่อนยามเย็นนะครับเพราะว่า โดย setting ของของ location แล้วเนี่ยตอนช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยอากาศบรรยากาศแถวนี้จะดีมากครับแล้วตอนนี้อย่างอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยที่เราทำให้ดูแล้วเราก็ใส่เป็นอ่า
ครับ
เป็นบาร์เล็กๆไว้ข้างบนซึ่งจริงๆมันคือมันคือห้องนอน
ครับ อืม
ห้องนอนหนึ่งของของของโครงการแต่บรรยากาศตอนนี้มันเป็นมันเราทำให้ทำให้คนที่อยู่บ้านได้ได้ฟังก์ชันหนึ่ง เผื่อมีปาร์ตี้มีอะไรเงี้ยฮะก็สามารถ
ครับ
จัดจัดเลี้ยงได้ บนบริเวณนี้ครับ
นี่ก็สะท้อน concept ที่คุณองคริสเล่ามาแต่แรกว่าเราตอบโจทย์หมายถึงว่าผู้ที่มาซื้อบ้านเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้ได้ทั้งวันนะ
ครับ
ถูกไหมฮะไม่ต้องออกไปข้างนอก
ใช่ใช่ ครับ
แม้ทั้งสันทนาการเนี่ยพรรคพวกพี่น้องก็เข้ามาที่นี่ได้
ใช่
ครับ
ครับ
มาปาร์ตี้กันอะไรต่างๆ
ครับเพราะ
ครับ
บ้านเราเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ
ครับ
ที่ดินโดยแบ่งแปลงทั่วๆไปเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะเริ่มจากหกสิบห้าตารางวามั้งฮะ
ครับ
ไปถึงแปดสิบกว่าตารางวาแล้วแต่แปลงมุมแปลงอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
แต่พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยมันประมาณสามร้อยตารางเมตร ซึ่งค่อนข้างเยอะสำหรับ
ครับ
บ้านไซส์นี้
ครับ
กับ ราคานี้
ครับ
นะครับห้าห้องนอน สี่ห้องน้ำ สามที่จอดรถแล้วก็มีห้องเมดให้ด้วย
นั่นคือฟังก์ชันภายใน
ครับผม
คือที่เราออกแบบเป็นสไตล์ modern European เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องสอดคล้องสัมพันธ์กับฟังก์ชันภายในด้วย
ครับผมครับ
ครับครับ รายละเอียดตรงไหนบ้าง แต่ละชั้นเป็นไงฮะ
อ่าอย่าง
เริ่มตั้งแต่เข้ามาเลย
อ่าเข้ามาเลยได้ครับคืออ่าอ่าบ้านสอง type ที่เรามีเนี่ย จะต่างกันตรงอ่าเขาเรียกว่าอ่า approach ในการเข้าบ้าน
ครับ
นะครับอย่างหลังที่ที่เราอยู่ในบ้านตัวอย่างเนี่ย
ครับ
จะเข้าทางด้านริมนะครับซึ่งอ่า
อืม
การออกแบบก็ทำไว้แตกต่างกัน
ครับ
คือบ้านเข้ามาบ้านนี้เข้ามาครับจะมีโถงต้อนรับโถงรับแขกแล้วก็เป็น
ครับ
double volume
อืมเพดานสูงเลยนะฮะ
นะครับอ่าเพดานสูงครับจะจะได้
ครับ
สัมผัสถึงความโปร่งของบ้าน
อืม
นะครับแล้วก็อ่าพอ อ่าภายในเนี่ยก็จะมีทั้งห้องทานข้าวมีห้องครัว
ครับ
แล้วในชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งไว้นะครับ
ครับ
เป็นออกแบบไว้รองรับผู้สูงอายุส่วนห้องน้ำก็ สะดวกสำหรับรถเข็นเข้าได้เราก็เลือกอ่าสุขภัณฑ์ที่เหมาะสมกับกับ
อืม
การใช้รถเข็นนะครับพื้นก็ปรับระดับให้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 
ครับ
friendly กับกับ
อืม
รถเข็น
ครับ
ถ้าจำเป็นจะต้องใช้ ส่วนในห้องนอนเนี่ยเราก็ออกแบบไว้ด้วยว่าอย่างข้างๆบ้านเนี่ย
ครับ
เราจะทำแทนที่จะเป็นหน้าต่างเราทำเป็นประตูบานใหญ่ไว้เลยในกรณีถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉิน
อืม
ต้องการนำนำผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุออกไป สู่
อ๋อ
รถพยาบาลก็สามารถออกข้างๆบ้านได้เลยไม่ต้องผ่านเพราะในบ้านเราก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยการการอยู่อาศัยจะเป็นยังไงมีของมาขวางหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมมีรถจอด
ครับ อ๋อครับ ใช่ครับ
ออกไม่สะดวกอะไรเงี้ยเราก็เตรียมที่ข้างบ้านไว้เพื่อถ้าเกิดมีมีเหตุการณ์ฉุกเฉินก็
อ๋อ ครับ
ก็สะดวก ครับ
โอ้ ตรงนี้เป็น concept เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ ครับ เพราะสำหรับที่ เพราะเราสร้างห้อง นอนสำหรับผู้สูงอายุถูกไหมฮะ
ครับ
เพื่อฉุกเฉินแล้วก็ออกได้ทันที
ครับผม
ครับทีนี้จากชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้นสองไงทีนี้
ครับชั้นสองนี่ก็จะเป็นจะเป็นอ่าเป็นห้องนอนนะครับเป็นทั้งห้องห้อง
ครับ
master bedroom แล้วก็ห้องนอนเล็กและส่วนที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยจริงๆเราออกแบบให้เป็นเป็น home office
ครับ
นะครับอ่าเป็นระเบียงโปร่งๆสามารถทำเป็นอ่าห้องอ่านหนังสือได้
เรียกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอเนกประสงค์ถูกไหมแล้วแต่เจ้าของบ้านเขาจะเอาประโยชน์ใช้สอยอะไรถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับครับ
ครับเป็นเป็นที่ออกกำลังกายก็ได้
ยังมี ครับ
เป็นที่ทำงานก็ได้
ครับ
เป็นที่สันทนาการก็ได้
ครับ
ครับ
มีลูกค้าที่ซื้อบ้านเราไปแล้วที่ที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เขาปรับตรงนี้เป็นเขา ทำเป็นอ่า walk in closet เลยด้วยซ้ำ
อ๋อ
กับห้องนอนเล็กก็ก็กลายเป็นห้องนอนใหญ่ขึ้นมาทันที
ครับ
พาขึ้นไปต่อที่ชั้นสามเนี่ย
อ่ะชั้นสามต่อ
ชั้นสามก็จะเป็นเป็นสองห้องอีกสองห้องนอนแต่หนึ่งห้องน้ำ
ครับ
นะครับเป็นห้องนอนเล็กสองห้องนอน นะครับอ่าจุดประสงค์เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าแล้วแต่มีสองห้องนอนกับระเบียงใหญ่
อืม ครับ
ในอนาคตถ้าเกิดเจ้าของบ้านอยากจะปรับต่อเติมก็ก็เป็นไปได้นะครับมันจะมีคือเราก็เตรียมโครงสร้างเผื่อไว้แล้วแต่เรามองว่าสามร้อยตารางเมตรเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เยอะอยู่ก็อาจจะ
ต่อเติม ครับ อืม
เหมาะสำหรับบางครอบครัวแล้วแต่ถ้าถ้าเกิดไม่พอก็ปรับเปลี่ยนได้
คุณองคฤตเราเมื่อกี้เราพูดถึง รูปแบบบ้านสไตล์การออกแบบบ้านรวมทั้งฟังก์ชันภายในซึ่งถือว่าประโยชน์มากนะการใช้สอยก็ดีทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
ครับ
ทีนี้มีจุดเด่นอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
อ่าถ้าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคือโครงการเราเนี่ยอ่าเป็นสายไฟลงดินทั้งโครงการ นะครับ
อืมครับ
ถึงจะเป็นถึงจะมีแค่สิบแปดหลังถึงจะราคาบ้านไม่ได้แพงมากแต่เราก็เราก็เชื่อว่าอ่าการ
ครับ
ที่เราทำแบบเนี้ย ก็เป็นประโยชน์สำหรับลูกบ้านนะครับทั้งอ่า
ครับ
ความโปร่งในการมองออกไปไม่รบกวนสายตาแล้วก็
ครับ
ในอนาคตในการดูแลรักษา maintenance ของของระบบไฟฟ้าก็
ครับ
ก็ง่ายนะครับ
นอกจากที่เป็นความสวยงามแล้วถูกไหมฮะทัศนียภาพที่สวยงาม
ครับผม ครับผม
ยัง ได้เรื่องความปลอดภัยด้วย
ครับผม
ครับนั่นก็เป็นจุดเด่นซึ่งหลายโครงการไม่ค่อยมีนะครับ
ครับผม
ตรงนี้
แล้วก็อ่าอย่างโครงการเราเนี่ยทุกแปลงเนี่ยเราจะเว้นที่ข้างบ้านไว้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อครับ
นะครับจะมีฝั่งรอบบ้านเนี่ยก็คือสองเมตรสามเมตรตามตามทั่วๆไปอยู่แล้วแต่ว่าจะมี
ให้เขาทำสวนนะรอบบ้าน
ครับแต่มีด้านหนึ่งที่เราจะเว้นไว้เยอะหน่อยเกือบสี่เมตรนะครับเพราะว่า
ที่ที่ระหว่างช่วงบ้านติดกันเนี่ยเหรอฮะอ๋อครับ
ใช่ใช่ระหว่างบ้านเนี่ยเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าอ่าเราอยากให้ทุกคนสามารถ ใช้ชีวิตในบ้านได้ได้จริงๆจะทำเป็นสวน อ่าบางคนอยากจะทำเป็นสระว่ายน้ำ
ครับ อืม
ก็เป็นพื้นที่ก็พอที่ที่จะพอเป็นเป็นสระว่ายน้ำเล็กๆที่ไว้พักผ่อนในบ้านได้
ครับ ครับ
นะครับบางคนอยากเป็นสวนอยากเป็นบ่อปลาอะไรเงี้ยมันก็ทำได้หมดเพียงแต่ว่าพื้นที่เกือบสี่เมตรเนี่ยมัน สามารถทำอะไรได้เยอะเพราะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมครับบางคนอยากได้สระว่ายน้ำบางคนอยากจะได้สวน
ครับ
ครับก็แตกต่างกันไปแต่เราเตรียมพื้นที่ไว้ให้
ครับ อืมโครงการจริงๆเราเริ่มเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่อะเนี่ย
ครับ อ่าเปิดเมื่อ ต้นปีที่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าค่อยๆทำมามันเป็นโครงการแรกของเราที่เราทำทำบ้านเดี่ยว
ครับ ครับ
นะครับเราก็ พอตัดสินใจจะทำแล้วสิบแปดหลังเนี่ยเราก็ ค่อยๆลุยกันไปทำสร้างทีละหลังสองหลัง
ครับ
นะครับพอสร้างบ้านอย่างที่ผมเรียนพอสร้างบ้านตัวอย่างเสร็จบ้านตัวอย่างออกมาสวยมากเลยลูกค้ามาถึงซื้อเลย
ซื้อเลย เราก็ต้องเอาหลังที่ตรงนี้
อ่ะ เราก็ต้องไปสร้าง <laughs> หลังต่อไปหลังต่อไปอีกครับครับ
<laughs> ครับพอขับรถเข้ามาก็จะเห็นว่าโครงการกำลังก่อสร้างอย่างต่อเนื่องเลย
ครับผมครับครับ
นะครับ มันจะเสร็จสิ้นทั้งโครงการส่งมอบได้ทั้งหมดเนี่ย ช่วงไหนยังไงฮะ
ก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีหน้านะครับที่ที่ว่าจะ
ครับ
complete ทั้งหมดว่าตอนนี้เราเหลืออยู่อีก สามหลังที่ที่กำลังจะเริ่มก่อสร้าง
ครับ
ครับ
ทราบว่ายอดขายเราก็ไปเร็วมาก
ไปเรื่อยๆเลยครับ
สิบแปดหลังเนี่ยขายไปแล้วทั้ง สิบห้า หลัง เหลือเพียง
ครับ
สาม หลังนั่นนะฮะ
ครับผม
ครับ แล้วลูกค้าที่เข้ามา walk in ก็ดีหรือว่ามาทางที่ติดต่อทางสื่อสารด้านอื่นเนี่ย เป็นกลุ่มลูกค้า กลุ่มไหนหลักๆอะครับ
โอ้บ้านนี้ต้อง ซื้อเองอยู่เองทั้งนั้นเลยฮะที่
อืม
ที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยคือมาเยี่ยมชมแล้วก็ อ่ะลังเลไหมนิดหน่อยมีอยู่แล้วเพราะการการอย่างที่ผมบอกการตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ยมันเป็นมันเป็นเป็น
ครับ
choice ที่ที่ต้องตัดสินใจกันหนักหน่วงแต่
ครับ พอเขาอยู่ระยะยาวนะ
ครับแต่สุดท้ายก็ก็ ตอนนี้ฮะที่เท่าที่เห็นหลายๆครอบครัวก็ ก็ happy แล้วก็ตัดสินใจมามาซื้อโครงการเรา
ครับ แล้วโครงการเราเพียง สิบแปด หลัง ผมเชื่อว่าลูกบ้านที่เข้ามาอยู่ทั้งหมด สิบแปด ครอบครัวเนี่ยน่าจะ happy เพราะว่าโครงการไม่ใหญ่แล้วก็
ครับผม อ๋อแน่นอนครับ
น่าจะรู้จักกันทั้งหมดนะฮะน่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น concept ที่ทาง นวราแอสเซทเนี่ยซึ่งวางไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับผม
นะครับ เราพูดถึงตัวบ้านแล้วก็ฟังก์ชันภายในแล้ว ทีนี้ที่จอดรถก็สำคัญนะคุณองคลิตครับ
ครับผม
แต่ละหลังเนี่ยรองรับได้กี่คันนะฮะ
อ่าสามคันฮะ
อืม
สามคันอ่าเราก็ก็คิดแล้วละว่าแต่ละครัวเรือนนะเดี๋ยวนี้คนก็ใช้รถกันเยอะ
ครับ
นะครับก็เตรียมไว้เพื่อ ตอบตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ก็เห็นหลายๆโครงการมีปัญหาเรื่องจอดรถหน้าบ้านแล้วก็ต้องไปทะเลาะกันอะไรเงี้ยเราก็ พยายามทำให้เพียงพอ
ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ครับผม
สามคันนี่ถือว่าพ่อแม่ลูกได้เลย
ครับผม
นะครับเพราะปกติเนี่ยอย่างมากเท่าที่เห็นเนี่ยบ้านขนาดนี้บางทีจอดได้แค่สองคัน
ครับ ครับผม
อีกคันหนึ่งต้องจอดข้างนอกก็จะเป็นปัญหาเป็นปัญหาเพื่อนบ้าน
ครับผม ครับ
ครับ แล้วนอกจากนั้นเห็นว่า รองรับที่รถไฟฟ้ารถอี
ครับผม
วี จะด้วยนะตรงนั้น
ครับก็อ่าออกแบบมาเผื่อไว้ครับว่า
ครับ
ว่าถ้าถ้า ลูกค้าต้องการจะติดตัวไอ้ wall charge พวกเนี้ยเราก็ตัวบ้านเอ่อ
อืม
ระบบไฟฟ้าก็ สามารถอ่า support ตรงนี้ได้นะครับ
ครับ เราคุยกันในเรื่องของบ้านณรานะครับที่เป็นสโลแกนที่ว่าความสุขเริ่มต้นที่บ้าน
ครับผม
แล้วจริงๆมันก็ต้องจบที่บ้านด้วย เพราะว่าใช้เวลาที่นี่ได้
<laughs> ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับผม
แต่แน่นอนนะครับว่ามันมัน hobby บางคนเนี่ยไลฟ์สไตล์ก็อาจจะต้องออกไปนอกบ้านบ้าง
ครับ
ไปซื้อของจับจ่ายใช้สอย
ครับ
นะครับ ไปช้อปปิ้ง ทีนี้ จากจุดที่บ้านที่ตั้งเราเนี่ย เราจะไป ไปที่ตรงไหนได้บ้าง
อ๋อ ดีเลยครับคำถามนี้คือ จาก location เนี้ยสามารถไปไหนมาไหนค่อนข้างสะดวกอย่างที่ผมเรียนไปทาง
ครับ
แฟชั่นไอแลนด์ซึ่งเป็นเป็นห้างสรรพสินค้าที่ ที่ใหญ่
ครับ
ที่สุดในในโซนนี้ละอ่าไม่ไกลออกไปผมเชื่อว่าไม่เกินห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับ
ครับ อืม
อ่าถ้าถนนข้างๆเนี่ยเป็นถนนอ่า เรียกว่าเลียบคลองสอง
ครับ
ครับก็มี community mall ที่ ชื่อแจ๊ส
อืม ครับ
นะครับซึ่งมีร้านอาหารมีโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ สนามกอล์ฟ อ่าก็ใกล้ๆหลายหลายสนามเลยสนามดีๆทั้งนั้นเลย
อืม ครับ ครับ
โรงเรียนนะครับโรงเรียนนานาชาติโรงเรียน
อืม
อ่าโรงเรียนใหญ่ๆก็เต็มไปหมด
ครับ
นะครับถ่าย location แถวนี้ดีครับพร้อม
ครับ
พร้อม ก็ไม่แปลกใจที่มีโครงการหลายๆโครงการ เกิดขึ้นมากมายห้าปีหลังของแถวๆนี้นะครับ
ครับ เพราะว่าคนที่จะมาซื้อบ้านเขาก็ต้องมองตรงนี้ด้วยถูกไหมครับว่าโรงเรียนที่ลูกจะไปเรียนหรือว่า
ครับผม ครับ
สถานที่ที่เราจะไปอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าต่างๆที่จะไป
ครับ
ซื้อจับจ่ายใช้สอยถูกไหม
ครับ
ตรงนี้เราไปสะดวกสบายมากนะ
มากครับ
ยิ่งมอเตอร์เวย์หรือว่าทางด่วนเนี่ยวิ่งแป๊บเดียวนะ
ใช่
ครับแล้วไปได้หลายทางด้วยถูกไหม
ครับผม
เราจะไปทางโซนตะวันออกก็ได้ไปทางเหนือก็ได้
ครับ ครับ
ครับคุณองคฤทธิ์ครับสุดท้ายเนี่ยอยากให้ฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านที่กำลังมองหาบ้านอยู่
ครับ
โดยเฉพาะทำเลแถวนี้นะฮะ
ครับ
โซนทางด้านนี้เนี่ยบ้านณราความสุขเริ่มต้นที่บ้านอาจจะตอบโจทย์ได้ครับ
ฝากโครงการบ้านราวงแหวนรามอินทราด้วยนะครับก็ เดินทางสะดวกตัวแบบบ้านทำออกมาเพื่อรองรับทุกไลฟ์สไตล์นะครับ เชิญยินดี เรียนเชิญเยี่ยมชมโครงการได้เลยครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้ต้องขอบคุณคุณองคฤทธิ์พรหมโยธีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทณวรางแอสเซทจำกัด บ้านณราความสุขเริ่มที่บ้านขอบพระคุณนะครับ
ครับ
เอ โอ ที ผู้บริหารสนามบินหลัก หก แห่งในประเทศไทย เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการในฐานะประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริการที่สะดวกสบายและมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และเราพร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ at เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต นำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศ ในทุกมิติรอบด้าน เพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เราได้พูดคุยกับคุณองคฤทธิ์พรหมโยธีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทณวราแอสเซทจำกัด บ้านณราความสุขเริ่มที่บ้าน วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพล ลักษณ์ธรรม สวัสดีครับ